น้องไม้น้องไม้ร้านเราอะรับซ่อมแต่ iPhone เหรอคะ
อ๋อ Android ก็รับซ่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนนะคะ เรารับซ่อมหมดนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้า walk in เข้ามาหน้าร้านนะคะ ลูกค้าถามว่ามีเปลี่ยนแบต Android ไหมคะ รุ่นนี้มีนะคะ ลูกค้าแบตของทางร้านเรานะคะ ประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หลังจากการให้หมอแอนนะคะ เปลี่ยนแบตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย
เคสนี้นะคะลูกค้าค่ะ walk in มาที่หน้าร้านนะคะนำตัวเครื่องมาเปลี่ยนแบตนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่น Huawei nova สาม i นะคะ แบตเตอรี่ของลูกค้านะคะไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ ลูกค้าแจ้งว่านะคะ พี่คะแบตเตอรี่หนูเริ่มเสื่อมแล้วค่ะ เครื่องนี้หนูไว้ใช้สำรองค่ะ พี่ช่วยเปลี่ยนแบตให้หนูหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ เราก็ทำการแกะฝาด้านหลังนะคะ แกะตัวเครื่องด้านหลังนะคะ ระวังตัวแพสแกนนิ้วนะคะ แกะออกแบบนี้เลยนะคะ เอาฝาด้านหลังออกนะคะ เพื่อจะทำการไขน็อตนะคะ เพื่อที่จะทำการไขน็อตที่ body นะคะ เรานะคะไขน็อตออกให้ครบทุกตัวเลยนะคะ แกะออกนะคะ แบบนี้ค่ะ ไขน็อตไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมดเลยนะคะ เพื่อจะทำการแกะเอาแพออกนะคะ เมื่อไขน็อตด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาไขน็อตด้านล่างกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แกะเอาตัวแพออกนะคะ และเราก็จะมาทำการแกะตัวแบตกันค่ะ แกะตัวแบตนะคะ ค่อยๆนะคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆงัดแบบนี้นะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ความระมัดระวังนะคะ ตัวแบตอาจจะแกะยากนิดนึงนะคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่แบตใหม่ลงไปค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่แพรนะคะ ใส่แพรเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพรจอแพรทัชสกรีนนะคะ เรามา test ตัวเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ ตัวเครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการประกอบตัวเครื่องกันนะคะ นำแพรออกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำแบตนะคะมาติดกาวนะคะ แล้วก็ใส่ไปกับตัวเครื่องแบบนี้ใหม่นะคะ ใส่แพรเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็เราจะมาประกอบน็อตนะคะ ใส่ลงไปที่เดิมนะคะ เหมือนที่ที่เราแกะมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่น็อตให้ครบทุกช่องนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ เมื่อใส่ครบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบฝาด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพรสแกนลายนิ้วมือนะคะ ประกอบลงไปค่ะ แล้วเราก็เอา แท่นเหล็กนะคะ